ราชเสื่อมสูญ องค์กษัตริย์ รัฐศาสตร์ พระครองราชโดยสิทธิ์ ไม่รอริ อิสระ นับตั้งแต่ วาระ พระยังลุน เฉลิม สกุลเกิดคอไม่ให้เสียง เหล่ากองสกุล
ลาบทบาทไปนั้นติดตามชมครับพระเอกหนุ่มนาเสียงเด็ดเพชรน้อยมดิศักดิ์
อัชลาน้องพี่
มาแล้วครับเราทหารหารเสนาหมาน้อยใหญ่พร้อมทั้งองค์ราณีเทพพระจี
ท่านหลวงชัยขุนเลิน ขุนเลิน กราบบาทถวายบังคมทั้งสองพระองค์พี่
เสวกามาราชมนตรีทั้งหมดได้ขึ้นเฝ้าพร้อมเพรียงกันแล้วณบัดนี้
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะพระองค์ ก็กำแหม่ม จะ หม่อมไม่ได้ตังค์แหม่มไม่ได้ตังค์เนาะจ้ะก็กระหม่อมนายผงมาขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านแล้วพุทธเจ้าค่ะ
เจริญสุข
เก้ากระหม่อมตักขึ้นเฝ้าแล้วพะยะค่ะ
เจริญสุขตูมตาม
พะยะค่ะ
ในขณะนี้แผ่นดินเรานั้นท่านผู้เลิน ศึกเสือเหนือใต้ ยังมีข่าวแว่วมาบ้างหรือไม่ว่า จะเข้ามาประทุษร้ายต่อแผ่นดินเรา
ตอนนี้บ้านเมืองของเรา เราฉันเห็นว่าสงบ สุขดีพี่ค่ะ
เป็นเวลาเดินกลับมาแล้วครับอนุราชราชาพร้อมทั้งเหล่าทหารหาร
อย่างไรก็ตามก็ฝากไว้ที่ท่านแล้ว
เดินทางมาถึง โอ้โห
แหม่
ถีบไม่เกรงใจอายุกูเลยเชียว
อันจะแผ่เสียง
ขอเดชะจากพระเจ้า ขอพระองค์ทรงยืนเติ่งเมืองอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเกล้าฉัน จะให้คนมาต้อนรับพระองค์ท่านเอง ส่งพระยืนส่งพระแอคอยู่ตรงนี้ก่อนด้วยครับ ประธานโทษ
ครับ
ข้างในมีคนอยู่ไหม
มีครับ
บาดเดี๋ยวนี้อนุราชราชากษัตริย์แห่งยิ่งใหญ่แห่งนครถ้ำมาขึ้น เสด็จมายังเมืองนี้แล้วให้คนมาต้อนรับด้วย
ครับผม
เร็ว
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะพระองค์ท่านบัดนี้
เร็ว
มีคนจากเมืองนครถ้ำมาขึ้นเฝ้าแล้ว
กูบอกให้เร็ว
ออกไปดูสิ
แต่ก็กระหม่อมจะออกไปต้อนรับพระเจ้าค่ะ
ต้อนรับ
ไม่สุภาพไม่ได้มารยาท
ใครเนาะ
ระวังระวังเด้อ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะพระองค์ท่านอนุราชราชา บัดนี้ก็กระหม่อมนายผงมาต้อนรับพระองค์ท่านแล้วพระเจ้าค่ะ เป็นอะไรวะเฮ้ย
เก็บไม่มีไว้แล้ว
มึงมาต้อนรับใคร
มาต้อนรับอนุราชราชาพระเจ้าค่ะ
มึงมาต้อนรับใคร
อนุราชราชา
กูไม่ใช่อนุราชราชา
อ้าวมึงเป็นใคร
กูเป็นขี่ขาเขา
ถีบไปเลย
เอาจักแล้วมึงไหว้กูเนาะ
จิบหายยืนเป็นเสาโทรเลขเลย
เดี๋ยว ไอ้จิ๊บหายอยู่บ้านไม่ได้กินข้าวนี่มึงน่ะ มึงหิวเนี่ย กูก็หิว
กับข้าวเขาไม่ทำให้กินแล้วยังไงล่ะมานั่งกินกันอยู่เนี่ย <laughs> ถวายบังคมพระเจ้าค่ะหมูเด้ง
มึงเรียกใครว่าหมูเด้ง
ดิดดิ้วดิดดิ้วดิดดิ้วหมูเด้ง
หมูเด้ง
เฮ้ย
หมูเด้งไม่ไปนู่น
ไม่ใช่เพื่อนเล่น
หมูเด้งฮิปโปแคะ
โอ้โห
เดินต่อแตะหมูเด้งหมูเด้ง
รูปร่างอย่างกับพยูนเกยตื้นเลยนะพระเจ้าค่ะ
สมัยกูที่สวยมึงไม่เห็นเนี่ย
จะเอาโอ้นี่มึงเคยสวยด้วยเหรอ
มึงอย่าเห็นเลย
ทำไม
มึงเห็นตอนเนี้ยกูว่าดีกว่าตอนนั้นอีก ตอน อุ้ยตายแล้วเพิ่งเห็นพระองค์ ไม่ได้เจอกันปีเดียวพระองค์ทรงพระฟันหล่อแล้วเหรอ
ฮะ จะ
ไอ้สันดานไม่เห็นแต่ฉากแรกแล้ว
เหรอ อันนี้คือหล่อเองหรือว่าโดนเมียเตะฮะ
กระตก
มึงพูดซะ
นี่เขาหลอเขาจงใจหลอเขาเอาไว้ล็อกนมเมีย
ล็อกยังไงเมียมีผัวใหม่ไปละ
แล้วก็เที่ยวพูดไป มึงเป็นใคร
ตอน
ฮะ ดีแล้วที่แค่กูถอนฟันนะดีกว่าช้อนส้อมขวดหน้า
ก็กระหม่อมเป็นทหารขององค์ชัยนารายณ์พระเจ้าค่ะ
เป็นทหาร
ใช่แล้วองค์ชัยนารายณ์ให้ก็
ย่อยย่อยย่อย
เอา
ไม่สมเกียรติไป
จะ ไป กูตบแม่มซะดอกหายหนึ่ง
ทำไม นี่เจ้านะเนี่ย
เอามึงเจ้าไม่ใช่หัวพ่อกูหรือไงล่ะเมื่อกี้มึงพูดว่าอะไร
มึงเป็นใคร
เอาเป็นทหารองค์ชัยนารายณ์ มึงเป็นอะไร
กูเป็นเจ้า
มึงเป็นเจ้าเอากูแทงสัก20ตู้
มันคนละเจ้า
เขาหมด
โอ้หมดแล้วเหรอ
เดี๋ยว
อะไร
คนดูที่นี่เขามีหลายขั้นเนาะ ไอ้ขั้นล่างนี่คือจีฟรีเนาะไอ้ขั้นบนที่นอนนี่คือจีเสียตังค์เนาะ
โอ้
ไอ้ขั้นที่เอาเก้าอี้มาคือจะไม่มีที่นั่ง
เฮ้ยเล่นดีหน่อยเว้ยพี่หมวกแดงเขากำลังไลฟ์สด
มึงเล่นอะไรเกรงใจไลฟ์สดเขาหน่อย
แกไลฟ์สดอยู่ช่องไหนฮะ อ๋อช่องแกเองหรือแกไม่รู้
แกเอาไปออกช่องแอร์
แกพ่อมึงแต่
ยศมึงเพียงแค่ทหาร ไม่เหมาะสมที่มารับกู ไป
กูไม่เหมาะสมเลยนี่
สม
ได้
ไอ้กระจอก
ไม่เหมาะสม
สันดาน
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะพระองค์ท่านชัยนารายณ์
ไม่มีอะไรพุทธ
ว่าไง คือว่าเกล้ากระหม่อมเนี่ยออกไปต้อนรับแล้ว คือว่ายศของเกล้ากระหม่อมมันไม่เหมาะสมที่ออกไปต้อนรับเขาบอกว่ายศเกล้ากระหม่อมมันย่อยเกินไปพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยขยับหน่อยเว้ยเดี๋ยวไลฟ์สดไม่เห็นเราเลย
ย่อย
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ โอ้โห
หัวไม่เข้ากล้อง
ย่อยแม่เราเหรอ
จะ เอาย่อยแม่พระองค์เนี่ย
ตากล้อง
ปุ้มปุ้ย
ตุ้มตาม
เอาตุ้มตาม
ทักไอ้ตุ้มตุ้ย
จักจังหวัดปุ้มปุ้ย เดี๋ยวเก้ากระหม่อมไปรับเองไปยังค่ะ
สงสัย
บอกยศถาบรรดาศักดิ์เขาด้วย
เดี๋ยวทหารเราหายไปไหนคนหนึ่ง
กำลัง
ไอ้ควาย
ถวายบังคมพะยะค่ะ
ไอ้ควายสงสัยไปขี้
มึงถวายใคร
ถวาย
มึงถวายใคร
มึงมาคุยกูตรงนี้
เฮ้ย
ไม่ว่าวันนี้ เอาไปก็ไม่บอก
ใส่มึงใส่หนังหัวมาด้วยเหรอ
มึงยังไม่ดู เฮ้ย
มึงมา
ชิบหาย
อะไร
พระพี่เสาบอกว่าเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวมึงนี่เองที่ทำให้พระทั้งวัดเขาวุ่นวาย
เอาเจริญพรญาติโยมอาตมาถึงจะปีนเสาไฟได้อาตมาก็มีเหตุผลนะโยมนะ
มีเหตุผลยังไง
โอ้โหพระไม่ดีอาตมาก็จะปัดไปแต่พระจังไรอาตมาก็จะได้ออกจากวัด
ตายซะ
เออ อับปีเหลือเกิน
มึงมาต้อนรับพระองค์ท่าน
พะยะค่ะ
กูไม่ใช่อนุราชราชา
เอาละองค์ไหนพะยะค่ะ
กูเป็นขี้ขานี่องค์นี้นี่
ไว้ขี่คอเขา
นี่ยืนอืดอยู่นี่
เก้ากระหม่อมถวายบังคมพะยะค่ะ
มึงเป็นใคร
เป็นทหารมหาดเล็กรักษา
เป็นเพียงแค่ทหาร
พะยะค่ะ
เสนอหน้ามารับกู
ถ้าไม่เสนอหน้าก็คงไม่ออกมาพะยะค่ะ เอาทำไมต้องถุยล่ะพะยะค่ะ
ไม่เหมาะสม
ไม่เหมาะสม
ไป
ไปไหนแล้วพะยะค่ะ
เอาคนที่มียศใหญ่กว่ามึง
พระองค์พูดเป็นบ้างได้ไหม
อะไร
เอาเรียกบ้างได้ไหม
บัง
ถ้าเรียกยศพ่อผมชื่อยศครับ
เนี่ย
เอาคนที่พ่อยศใหญ่กว่ามึงอ่ะ
อ๋อพยศแต่ไม่ใช่ไหมพะยะค่ะ
เออ
เดี๋ยวรอสักครู่นะพะยะค่ะ
พ่อ
เอาเมื่อวานมึงจะมาตั้งช่วยกูตั้งเวทีอยู่นี่นะ
สันดาน
เขาพูดในเรื่องจิ๊บหาย
ทำไมครับ
คนไหนอนุราชพะยะค่ะ กราบถวายพระคุณพะยะค่ะพระองค์ท่าน พระองค์ชั้นให้นามว่าขุนเริง มารับพระองค์ท่าน
ขุนเริง
พะยะค่ะ
ยศถาบรรดาศักดิ์เพียงแค่ขุน ไม่เหมาะสมกับ ฐานะของเรา เปลี่ยนคนที่มีฐานะยิ่งใหญ่กว่าท่านมารับเรา
พระองค์
พะยะค่ะพระองค์ท่าน
ทำไม
ใส่ถ่านอีกสักสองก้อนไหม
กูไม่อยาก